ดีค่ะทุกคน大家好วันนี้大家来看 Xingxing Family วันนี้มาเปิดคลิปในครัวนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะภาจะมาทำอาหารเช้าแบบจีนนะคะ ให้ทุกคน ได้ลองดูเนาะว่ามันเป็นประมาณไหนนะคะ อาหารเช้าวันนี้เขาจะเรียกว่าเจียนปิ่งนะคะ ทุกคนก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับ โรตีทอดอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าไม่ใช่นะ มันก็คือเอาแป้งสาลีเนี่ยมาผสมน้ำแล้วก็เอาไปทอดเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวภาจะทำให้ดูนะคะว่า วิธีทำทำยังไง แต่ว่าก่อนอื่นเนี้ยภา เอ่อเจียนปิ่งเนี่ยมันจะมีมีส่วนผสมด้วยกันก็คือแป้งสาลีนะคะภาก็จะใช้แป้งสาลีสองแบบนะคะ ก็คือแป้งสาลีคราวที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะดาวฟ้าแล้วก็แป้งแป้งตะแป้งอเนกประสงค์ตาวัวแดงนะคะ บัวแดง เออ ก็คือสองอันนี้นะคะก็ผสมกันนะ แล้วเดี๋ยว โดยส่วนผสมอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือแป้งสาลีผสมน้ำอย่างเดียวเลย แล้วก็ ปกติเนี่ยเจียนปิ่งเนี่ยเขาก็จะมีไข่ด้วย ก็คือไข่คล้ายๆกับโรตีอะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวภาจะทำให้ดูแล้วกัน แต่ว่ามีไข่ด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะเอ่อจริงๆที่จีนเนี่ยมันจะเป็นหลายแบบว่าจะเอาเนื้ออะไรก็ได้แล้วแต่เราเนาะภาก็พอดีบ้านภาตอนนี้ไม่มีอะไร ก็เอาเป็นนักเก็ตนะคะให้น้อง แล้วก็เอาเป็นนักเก็ตไก่ให้น้อง แล้วก็เป็นปีกไก่นีออลีนนะคะ ให้ภากับสามีเนาะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเอ่อ ว่าจะทำยังไงวิธีทำซึ่งตอนเมื่อกี้นะคะ บ้านภาตอนนี้คือภาแบบเป็นคนที่แบบว่าพยายามหาอะไรในตู้เย็นมาทำให้หมดนะคะ คือพยายามแบบว่าไม่ไม่อยากทิ้งเนาะ คือซื้อมาอาทิตย์ละครั้งแล้วก็พยายามจะใช้ให้หมด ซึ่งต้นหอมเนี่ยเหลือเท่านี้แล้ว ก็คือภาซอยแล้วนะคะ ต้นหอมภาซอยเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวภาจะผสมน้ำนะคะ กับแป้งสาลีให้ทุกคนดู ซึ่งภาบอกก่อนนะคะว่าภาไม่มีไม่มีอะไรนะ การตวงใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนภาใช้ภาใช้ใจในการทำมากเลยในการทำอาหารแต่ละมื้อ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ รอสักครู่นะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยัง สวัสดีครับ นี่นะคะทุกคนภาก็ใส่แป้งนะคะ เมื่อกี้ที่ภาบอกเนาะว่าแป้งตาบัวแดงแล้วก็แป้งดาวฟ้าอะไรนั่นอะผสมกันนะคะ ก็คืออย่างละครึ่งนะคะ คือเอาจริงๆนะทุกคนภาก็ไม่ไม่ค่อยกะไม่ค่อยถูกนะว่ามันสามารถที่จะได้เท่าไหร่ แต่ว่าโดยปกติที่ภาทำเนี่ยก็สามคนพ่อแม่ลูกก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้วย ครึ่งถ้วยเนาะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ น้ำของภาเนี่ยจะเป็นน้ำที่กินได้อยู่แล้วนะคะ เป็นน้ำ น้ำเปล่านะคะ ก็คือใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวภาจะใส่เกลือลงไปนิดนึง เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะ ภาทำให้พวกเขากินแล้วไม่ได้ใส่เกลือ พอไม่ได้ใส่เกลือเนี่ย มันก็เลยรสชาติจืดนะคะ แล้วซิงซิงอ่ะเขาไม่ได้กินมายองเนส ไม่ได้กินแบบว่า ไม่ได้กินซอสอะไรอย่างเงี้ย ภาก็เลยว่ามันคงไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ รอบนี้เดี๋ยวภาก็จะใส่เกลือไปด้วยนะคะ ใส่เกลือไปหยิบมือนึงนิดนึง นี่นะคะ ประมาณครึ่ง เอ่อ เส้นหนึ่งส่วนสามเนาะ ประมาณนี้ แล้วคนคนคน คนนะคะ คนใส่น้ำ เดี๋ยวภาจะให้ดูว่ามันต้องประมาณไหนนะ เผื่อใครเอาไปทำเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ง่ายอ่ะ จริงๆแล้วมันง่ายมาก แต่ว่าเพราะว่าภาต้องมาถ่ายถ่ายวิดีโอด้วย มันก็เลยแบบว่ายุ่งยากนิดนึง มีเด็กมากวนแล้ว ป้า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 อุ๊ย อ่ะ 要看是吧？嗯，星星也要看นะ เดี๋ยวขอพักไปนี้นะคะ แล้วมันก็จะได้มาประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นน้ำอย่างนี้นะคะ คือเอาจริงๆนะคะ อันเนี้ยภาก็ได้สูตรมาจากน้องสะใภ้จีนคนหนึ่งเขาเอามาแชร์ใน Facebook นะคะ ก็เลยเป็นลักสูตรเขามา <laughs> ก็มันก็ดูแบบว่าไม่ค่อยยากมากเนาะ เออ ก็เลยแบบ เนี่ย ก็เลยลองเอามาทำดูนะคะ ก็คือทำรอดไปแล้วรอบหนึ่ง ก็รอบนี้ก็เลย เออไม่รู้จะทำอะไรตอนเช้า ก็เลยทำเป็นอาหารจีนให้เขา ให้ป๊าป๊ากับซิงซิงได้กินนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ อ๋อ พอลืมบอกไปนะคะ แล้วก็เจียนปิ่งเนี่ยนะคะ คือแป้งทอดอันเนี้ย ก็จะมีงาผสมด้วย ซึ่งภาเนี่ยจะซื้อเป็นงาสำเร็จรูปมาเนาะ มันก็เป็นซองๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวภาจะถ่ายให้ดูเนาะว่าทำยังไงบ้าง โอเคค่ะทุกคนพาก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพาจะเอามาให้ดูนะคะ เพราะว่า เอ่อ เหลือ เหลืออีกแค่ชิ้นเดียวก็คือของซิงซิงยังไม่เสร็จ อย่างที่พาให้ดูนะคะก็คือ เราก็ทอดไปนะคะ พอมันสุกข้างล่างสุกนะคะ เราก็กลับหน้าให้ไข่มันสุกเนอะ เพราะว่ามีน้องกินด้วย อันนี้นะคะ อันนี้นะคะนี่ อันนี้พาทำออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็คืออันนี้จะสุกนะคะ เพราะว่า เอ่อ ป๊าป๊าเขากินอันนี้เขาก็จะกินสุกเนาะ แล้วก็ข้างในนะคะ พาจะใส่เป็นซอส ซอสพริกนะคะ เป็นมายองเนสพริกนะคะ ของ คิว พี เนาะ แล้วก็เป็นสลัดครีมนะคะ ของ คิว พี เหมือนกัน ก็คือใส่ให้พอมีรสชาตินะคะ แล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบยังไงเนาะ อันนี้พาขอทำกลับของซิงซิงก่อนนะคะ ของซิงซิงก็เหลือ ของชิ้นสุดท้าย ชิ้นเล็กๆหน่อย นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อาหารเช้าของบ้านพาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลย <laughs> เขาเรียกว่าเจียนปิ่งนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ตัวไก่เนี่ย ไก่น่องไก่อะก็คือจะกินเข้าไปข้างในนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นที่จีนเขาจะเป็นเนื้อไก่เนาะ แต่ว่าพาเนี่ยไม่มี ด้วยความที่ไม่มีก็ใช้เป็นน่องไก่นิวออร์ลีนที่ซื้อสำเร็จรูปมานะคะ ส่วนน้องซิงซิงเนี่ย เอ่อ ปกติถ้าพาทอดเองนะคะ ก็จะเป็นไก่ทอด แต่ว่ารอบนี้พาไม่ได้ทอดเองก็จะเป็นนักเก็ตนะคะ เอ่อ น้องก็กินบ้างนะคะ อาหารพวกนี้เนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่พาก็ จะทำเองก็คือมื้อเช้ามื้อเย็นมื้ออะไรอย่างเงี้ย กลางวันบางทีก็มีซื้อข้างนอกบ้างแบบว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้นะคะ เออ เพื่อที่แบบว่า <laughs> เขากินเขาจะได้ไม่เบื่อด้วย แล้วที่บ้านป๊าป๊าเขาก็จะได้ไม่เบื่อด้วย เพราะว่าพาก็ทำเป็นได้ไม่เยอะเนาะ อาหารไม่ได้หลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นของซิงซิงนะคะ ของซิงซิงก็ มีแผ่นแป้ง นักเก็ต แล้วก็กล้วยไข่ 嗨，吃，先吃这个啊，吃妈妈的饼先好吗？妈妈的饼好吃吗？啊，好吃就拍拍手呢。好吃ไหมเอ้ยโอเค好吃อร่อยใช่ไหมอร่อยไหม <laughs> 拜拜，跟大家拜拜。
坏蛋，不是说吃这个，
嗯，
还能收啊？
能说。哦，
呃，这个呢？
拍的，大早的。跟大家拜拜，拜拜，ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ。